เสียงอะไร
เฮ้ยไอ้ประมาณนี้
โอ้โห รถระเบิด
รถระเบิดรถระเบิด
อย่าชน ไปรวมปีดีกว่า เดี๋ยวมันเพื่อนลุม
อยู่บนเขาอยู่บนเขา
เขาเนี่ยยิงดักเบิลเนสอยู่อะ
นี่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 
นั่นก็จอดนี่แหละงั้นน่ะ
เนส
จะได้ขึ้นเขาง่าย
กี่ตัว
เอากลับไปไหนเนี่ยวนไปวนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่มีที่
ไปจอดตึ้งเขาเลยจอดตึ้งเขาอ่ะ
จอด จอดตีนเขาพี่
เออนี่แหละนี่แหละจอดตรงนี้แหละ
ฉีดยารอเลย มันใช่ไหม เดี๋ยวเนี่ยนั่นนั่นเห็นหัวแล้วมันรู้มันรู้มันรู้เราจะขึ้น นี่นี่นี่มาร์คผม
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว ตาติดตุเปล่าวะ
มันอยู่ข้างบนมันมองเห็นเด้
มองเห็น
เราอยู่ข้างล่างเรามองไม่เห็น นี่ตัวนึงนี่ตัวนึงนี่ตัวนึง ป้าเอ้ย มาร์คเหลือง ขึ้นเขาไปแล้ววิ่งขึ้นเขาไปแล้ว เดี๋ยวนี้ชนเลยมันตัวนั้นมันเจ็บแล้ว
ข้างหน้าเดนเนลมีนะ
ไอชุดชมพูอ่ะ
อยู่ข้างล่างข้างล่าง
น็อกน็อกน็อกตัวนี้น็อก
ไอตัวขับรถขึ้นมาอยู่ไหนอะแดเนียลไปไหนล่ะ
ตายเลยเหรอ ตายเลยเนี่ย
อยากอยากมันน็อกน็อก
อ้าวไอตัว
เนี่ย
ขับรถขึ้นมา
ตัวนี้ตายเลย
ตัวขับรถขึ้นมาไปไหนอะ อ๋อรถไหลไปแล้ว
รถรถเดนเนียล
อ้าว สรุปมันเคลียร์เคลียร์แล้วใช่ไหมบนนี้บนเขา ไม่มีแล้วใช่ไหมพี่
ตายเลยตัวนี้ตายเลยรถใครวะน่ะ รถเดนเนียล
ไม่กล้าใส่ใส่แว่นไหมอะ
บ้าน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  น็อกน็อกน็อกในบ้านน็อก ชั้นสองน็อก บ้านระเบิดใส่ห้อง
ซีโฟ นี่แหละซีโฟเร็ว
ฮะ
ซีโฟนะ
มันมันยังอยู่นะมันยังอยู่นะ
ถอยออกก่อนสิโก้ถอยออกก่อน
พอ น็อกอีก <laughs> ระเบิดน็อกอีก
โดนซีโฟนะมึง
น็อกอีกตัวหนึ่งน็อกสองแล้ว ตาย โหมันเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดไว้ในบ้าน
ระวังนะอาจจะเป็นบอท
เสียงใครเสียงลูฟี่ยิงอ่ะลูฟี่คนหรือเปล่า
ครับที่เป็นบอท
โอ้ยมอไซค์ไหม้อยู่ในบ้าน
เดี๋ยว
ฮะนี่ไงรถอยู่ข้างหน้านี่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 
จะกลัวมอด
อยู่ในรถรถรถ
รถข้างหน้า
นั่งนั่งอยู่นั่งอยู่ตัวเดียว
อ่ะไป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 
รถมันก็เดียว ยิงยางก่อนเลย ยิงยางยิงยาง
ไปตามไป ศูนย์ยังพอมี
โอ้ใช้ยางอะไรวะโซนเหรอหรือว่ามิชลินหรือแข็งจัง
โอ้โหแล้วทำไมวิ่งเร็วจังเลยอ่ะ
เออหัว
โดนแล้ว
โดนหัวสองล่วงล่วงไม่ล่วง หนีสุดชีวิต
เข้าเข้าบ้านเลย
ระเบิดระเบิดระเบิด โอ้ยรถหลุดอ่ะ
รถหลุดเองเนาะ
เฮ้ยรถมันอะไรวะเนี่ย
ควันขโมง
อันนี้ยังต่อ
จะระเบิดแล้ว ควันขึ้นแล้ว
อย่าชนอย่าชน โอ้ เออมันมันชนอยู่เนี่ย จะไปชนกลางไหมรถมันจะหยุด
ปีศาจเข็ดตั้งแต่เมื่อวานละ
ผมจะชนตูดมัน
ปีศาจเข็ด
จะไปชนตรงกลางรถ
มันตัวเดียว
ไม่อยากให้ชน
ผมจะเกี่ยวตูดมันได้เฉย มีกระสุนทองเหลือไหมอ๋อผมมีแล้วนี่หว่า
มี เอ ดับเบิลยู
ตายเลยมัน มันคงด่าเราแล้วแหละแม่งเออเอ
นี่แหละไอตัวนี้มันมันเอาของมาเนี่ย
ดับเบิลด้วยมี
เอาหมวกก็ได้วะ
กระสุนอีกห้านัดเนี่ย เอ ดับเบิล ไอ้นี่แหละที่เอาของอะ
เอาแล้วกระสุนอีกห้านัดเอ
หาเกาะก่อนวะ
ดับเบิลยูไม่เอาไปอ่ะใครเอาไปใช้อ่ะ
ผมไม่ได้เอา
อ้าวอีกห้านัดเนี่ยในกล่องมันไม่มาเอาไปเอามาเร็ว
เอา เอาเอ แสดงว่ามันทิ้งของเดี๋ยว
อ้าว เอ ดับเบิลยู อยู่ในกระสุน เอ ดับเบิลยู ห้านัดอยู่ในกล่องมันอ่ะ ไม่เอาหรอ
ไหนมันไม่แล้วมา เอ ดับเบิลยู ไปไหนล่ะ
เอาไม่มี เอ ดับเบิลยู หรอ
ไม่มี
มันจะทิ้งไวขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่มีเอ ดับเบิลยู ทิ้งของ
เอ้ยเมื่อกี้
มันรู้ว่าจะตายเลยทิ้งไป
ปีศาจเมื่อวานผมพาไปชนแล้วตายเข็ดเลย
โอ้รถข้ากลางรถกลางลำรถมันเลยขึ้นเกยเลยอ่ะ รถรถมันรถมันรถมันรถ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 สปอร์ต
โอ้อยู่ข้างบน
หนีอีกแล้ว <laughs> รถเหลืองมันเปลี่ยนรถแล้วมันเปลี่ยนรถแล้ว
เอา
มันหนีอีกแล้ว หนีอีกแล้ว
ฮ่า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  รถระเบิดรถระเบิด
รถระเบิดรถระเบิด เพื่อนมันต้องมา
เพื่อนมันอยู่แถวข้างหน้าผม
เจ็บชิบ เพื่อนมันอยู่ข้างหน้าเพื่อนมันยิง มาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้ว ขึ้นรถ มามาเพื่อนมันสตาร์ทรถแล้ว
นี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
มาเราอยู่นอกวงพิตาด เอามันมาแล้วเนี่ยหน้าพิตาดอ่ะ
เพื่อน
มอไซค์มอไซค์
อย่าเพิ่งมาซ้อนมาซ้อน
มอไซค์อยู่ไหน
บอกให้ไปซ้อนหน่อยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่หลังกำแพง
โอ้ นั่นมีรถมาอีกคันนึงน่ะ
มาแล้วหรอก
หลังกำแพงก็
เห็นแล้วพี่
เอาตายจะแดง ตายหมดปีตายหมดปีตายแล้ว
ตรงตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าก่อน
เหลือตัวนั้นเหลือตัวนั้นตัวเดียว วงก็มา
แล้วไอ้รถขับที่ขับ เอส ยู วี มาไปยัง ตายยัง
ตายแล้วตายแล้วมันน็อก
เข้าไปในบ้านมันเข้าไปในบ้านมันเข้าไปในบ้านมันเข้าไปในบ้าน
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ออกออกไปนี่แล้วกำแพงกำแพง หลังบ้าน
ไหน
หลังบ้านหลังบ้าน
เดี๋ยวไม่ได้ยิงกับเขา
หลังบ้านหลังบ้าน เหลือตัวนึงเหลือตัวนึงโอ้ยเนี่ยอยู่ในบ้านตัวเดียว เหลือตัวบนบ้าน
เดี๋ยวบ้านน็อก
เหลือตัวบนบ้านเหลือตัวบนบ้าน
น็อกในบ้านน็อก
เหลือบนบ้าน ในบ้านน็อก บ้านน็อกแล้ว
ไอ้นี่แม่ง ตายหมดไหม
หมด
มันน็อกนะก็
หมดหมดหมด
น็อกเหรอ
หมดหมด ก็ยิงก็
เฮ้ย
เอาวงเข้าวงรถเสียงรถมาอีก
วงมา ไม่มากันอะไรเยอะแยะขนาดนี้
เอาชิปผมไปหน่อยเอา
ไปแล้วแล้วแล้ว
เอาผม
เสียงรถใครอีก
เอารถเข้าวงเข้าวง
ต้อง
โอ้ย
เอารถไปเด็กก็
ไหนว่ารถวะ
เดี๋ยว
รถอยู่ข้างบ้านไงรถอยู่ข้างล่างไง
เดี๋ยวผมไปเอารถก่อน
นี่นี่นี่
เออเนี่ย เหลืออีกตีหนึ่งเหลืออีกตีหนึ่ง
เอาเดี๋ยว ยากก่อน มันนอกวงนอกวง
เฮ้ยใครยิงอ่ะ
ก็ดับ
เออ
โอ้ยสองตัวไหวไหมเนี่ย อ๋อตัวเดียว
ตายตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วเอารถเข้าวง
ไอ้นี่นี่นะไอ้แท็ก
นี่แหละเอสเอสเนี่ยรถเหลืองเนี่ย
ไอ้แท็กซี่นี่นะ
แท็กซี่ มันไม่โอ้มันชุบไม่ทันแล้วของผมไม่เป็นไร
โอ้คุณมัน
ไม่มีที่ชุบแล้ว
คุณผมเรียบร้อย
เหลืออยู่แค่
รถไป
สี่คน
ตาย
บอสเพราะว่ามันยิงกันอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ไอ้ปากหวัง ผมเอา ซี โฟร์ ไปไว้ก่อนนะ เอา ซี โฟร์ ไปกิน
ทำไม airdrop มันร่วงเยอะจังเลย หลายลูกแฮะ
เสียงอะไร
เออไอ้ประมาณนี้
โอ้โห แล้วไม่ได้ยินเสียง
แล้วระเบิด
พี่
ได้ยินอยู่ตอนแรกมันได้ยินเบาๆไปมาไปมาเอาติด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 ขึ้นอย่างเร็วเลยโอ้โห
บอทนะ แต่เนี่ย แรกเมื่อกี้แหละ
ผมก็ว่าอยู่เอ๊ะผมวิ่งอยู่ตรงนู้น
พอเห็นมันยิงกันเพราะสามตัวมันเป็นตี้เดียวกัน
ทำไม ได้ยินเสียงมันเข้าลำโพงวะติ๊ดติ๊ดติ๊ด
ต้องยิงเพื่อนมัน
เมื่อกี้ก็บอกอยู่ผมกำลังจะวางซีโฟ
ตอนแรกนึกว่าไม่ใช่บ้านเนี้ยตอนนี้มันดังขึ้นเลยแรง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 อ่ะ
ผมก็เอ๊ะวิ่งไปไกลแล้วทำไมได้ยินเสียงซีโฟติ๊ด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 ใครทำอะไรใครกดอะไร นู่นแดเนียลเจอบอทแล้ว
เอ้ยบอทหลบ
เอ็ม
บอทมันหลบ
เย้ ปุ๊เออ